สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่กับกัลยาพาชม และรถขุดคูโบต้ารุ่น U17 นะคะ รุ่นนี้ค่ะเป็นรุ่นขนาดเล็กสุดของรถขุดคูโบต้าแล้วนะคะ ที่มาแทนรถขุดคูโบต้ารุ่น U15 ค่ะ ก็จะพัฒนาขึ้นมาเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ เป็นตัว U17 นะคะ ที่มาพร้อมกับโครงหลังคาสี่เสาแบบนิรภัยค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราจอดไว้กับใกล้รถขุด 3 ตันด้วยนะคะ เพื่อให้เห็นถึงความแตกต่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขนาดตัวรถนะคะ แล้วก็ช่วงแขนขุดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมความสามารถพิเศษนะคะ หรือคุณสมบัติต่างๆของรถขุดคูโบต้ารุ่น U17 นะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมพร้อมๆกันค่ะ รถขุด U17 คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ เป็นแบบ Indirect Injection นะคะ ขนาด 16 แรงม้าค่ะ แล้วก็น้ำหนักจะอยู่ที่ 1.7 ตันนะคะ ปริมาตรกระบอกสูบของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ 898 ซีซีนะคะ แล้วก็บรรจุถังน้ำมันได้อยู่ที่ 19 ลิตรค่ะ และในส่วนนี้นะคะก็คือความสามารถพิเศษเฉพาะรุ่นนะคะ มีเฉพาะรุ่น U17 เท่านั้นค่ะ ก็คือแทร็กของเขานะคะ สามารถยืดหดได้นะคะ สามารถหดสุดเนี่ยอยู่ที่ 990 มิลลิเมตรค่ะ หรือกว้างสุดนะคะ จะอยู่ที่ 1.2 เมตรนะคะ คันนี้เนี่ยสามารถขนย้ายด้วยรถปิกอัพตอนเดียวได้เลยนะคะในส่วนของระยะการขุดนะคะ คันนี้ก็จะขุดลึกสุดอยู่ที่ 2.3 เมตรค่ะ แล้วก็ขุดไกลสุด 3.8 เมตรนะคะ แล้วก็บุ้งกี่ของเขาค่ะ จำนวนการตักนะคะ ก็จะอยู่ที่ 25 ตักต่อ 1 คิวนะคะทีนี้เรามาดูด้านหลังของตัวรถกันบ้างนะคะ ด้านหลังของตัวรถค่ะ ถ้าหากเราเปิดประตูหลังออกนะคะ อันดับแรกที่เราจะเห็นค่ะ ก็จะมีกรองดักน้ำนะคะ แล้วก็จะมีน้ำยาหม้อน้ำค่ะ แล้วก็กรองเชื้อเพลิง กรองอากาศ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะเป็นชุดบำรุงรักษาเบื้องต้นค่ะ ทุกท่านสามารถดูแลและบำรุงรักษาเบื้องต้นเองได้นะคะ แต่ถ้าหากท่านใดที่เพิ่งซื้อรถไปใหม่ค่ะ แล้วกังวลว่าจะดูแลรักษาเบื้องต้นรถของเราไม่เป็นนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะว่าเรามีช่างบริการค่ะ ที่จะเข้าไปตรวจเช็คให้ทุกท่านนะคะ ฟรีค่ารถค่าแรงเนี่ยถึง 9 ครั้งด้วยกันค่ะด้านหลังเบาะนะคะ ก็จะมีกล่องเก็บเครื่องมือแบบนี้เลยค่ะ เอาไว้ให้ทุกท่านเนี่ยใส่ประแจหรือเป็นเครื่องมือเบื้องต้นนะคะ ติดกับรถไว้ได้เลยนะคะ ด้านในของตัวรถนะคะ ที่เห็นได้ชัดเลยก็น่าจะเป็นเบาะนะคะ เป็นเบาะที่ปรับใหม่นะคะ ให้เข้ากับสรีระผู้ขับมากขึ้นค่ะ นั่งสบายนะคะ แล้วก็คันควบคุม control ต่างๆค่ะ ก็จะยังอยู่ในตำแหน่งเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแผงหน้าปัดค่ะที่ควบคุมตัวบูมนะคะ หรือว่าที่ควบคุมตัวอาร์มและบุ้งกีก็จะยังอยู่ตำแหน่งเดิมนะคะ นี่คือคุณสมบัติต่างๆของรถขุดคูโบต้ารุ่น U17 คันนี้ของเราเลยนะคะ หน้างานที่ตอบโจทย์กับรถขุดคูโบต้ารุ่น U17 เนี่ย ถ้าเป็นหน้างานภาคการเกษตรนะคะ ก็เหมาะมากๆเลยถ้าลูกค้าเอาไปทำขั้นบันไดในสวนหรือทำวางท่อน้ำนะคะ แต่ถ้าหากว่าเป็นงานก่อสร้างค่ะ ก็เหมาะมากๆเลยถ้าลูกค้าจะเอาไปทำงานในรูปแบบเคลียริ่งนะคะ ถ้าหากว่าท่านใดชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ